รู้จักคำนี้ป่ะคุณอาร์ต
ถ้ามันโดดไปแบบนี้ตายไหม
โอ้
ตายผมเคยลองแล้วผมไม่ได้ตาย เคยลองแล้ว
ไหนบอกจะเปลี่ยนดาวไง
โอ้โหแล้วตัวอะไรอยู่เนี่ยคุณเห็นนั่นไหม คุณเห็นนั่นหรือเปล่า
ถอยมาถอยมาถอยมา
แอดดูนั่น
มองไม่เห็นแล้ว
จ้าเอ๋
ผมมองไม่เห็นว่ะ
คุณเห็นนั่นปะ
ไป
ตัวเล่เลย จ้าเอ๋หนู
แต่เราบอกเราจะเปลี่ยนดาว
ฮ่าฮ่าโง่ ออกมาไม่ได้ดิ
เอ้ามันติดเหรอ
มันขยับกลับ คุณมาดูดิคุณดูดิคุณเห็นไหม
โอ้ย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 
มันหลุดมาออกมาเหรอมันหลุดออกมาเหรอ
พยายามวิ่ง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มันหลุดออกมาได้ป่ะมันหลุดออกมาได้ป่ะเนี่ย It's okay ป่ะ
ใครวะใครเปลี่ยนกลับมาที่นี่
ผมก็งงว่ามัน ECLIPSE นะทำไมไม่เปลี่ยน คุณลองไปฟาดมันไหม
ผมก็เปลี่ยนเองเลย
เอ้ามันแต่ ECLIPSE เหมือนกันเหรอสองดาวเหรอ
เราออกไปฆ่ามันไหมคิดว่าฆ่าไหวไหม
ตัวนึงแล้วปิดประตูปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยปิดประตู
ทดสอบ barrier แล้วไหมครับ
ทดสอบกัน
เหลือใคร เหลือเปรม
คุณถ้าผมไปก่อนก็ยืนยันเลยนะโอเคป่ะ
โอเค
ทดสอบ barrier
ทดสอบ
มันจะพังประตูได้ป่ะ
มันเข้าประตูไม่ได้แต่ว่ามันไม่แน่ใจว่า barricade ได้เปล่า
ว่าคุณเปรมจะรอดปะ
คุณเคยดูไอ้ Quiet Place ป่ะภาคแรก
เพิ่งไปไหนแล้ว
เปลี่ยนเป้าหมายแล้วตอนนี้
มันเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว
เปลี่ยนเป้าหมายแล้ว
กันไม่ได้ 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 คุณกันไอ้คุณกัน กันเกินไป กันไม่ได้
ไม่ได้
แมวตาย
ไม่ช่วยได้เลยแอ
ฟังผมนะฟังผมนะคุณช่วยฟังผมนะฟังผมชัดๆนะไร้สาระ